เงาเล่าเรื่อง เรื่องนี้ มีชื่อเรื่องว่า เสียงจากห้องเก็บของใต้ดิน เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ มาจากสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง ที่ตกอยู่ในบ้านไม้สองชั้นทรงเก่า ตั้งอยู่ในซอยเล็กๆ ย่านชานเมือง หน้าแรกของสมุดได้เขียนว่า สวัสดี ผมมีชื่อว่าติน เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ บันทึกที่ผมได้เขียนนี้ เป็นเรื่องราวของผมที่ได้พบเจอในบ้านหลังนี้ ครั้งแรกที่ผมได้เห็นบ้านหลังนี้ บรรยากาศมันก็ดูเงียบสงบ ร่มรื่น มีต้นมะม่วงใหญ่หน้าบ้าน ใบไม้ไหวเบาๆตามแรงลม และเสียงนกร้องเจื้อยแจ้วในยามเช้า มันอาจจะเป็นบ้านในฝันของใครหลายคน รวมถึงผมและฟ้า แฟนสาวของผม เราแต่งงานกันได้ไม่นาน และฟ้ากำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรก ได้ห้าเดือน การย้ายเข้าบ้านใหม่ที่เงียบสงบ เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ เราซื้อบ้านหลังนี้ในราคาที่น่าตกใจ เพราะมันถูกกว่าราคาตลาดมาก แม้จะมีเสียงเตือนจากเจ้าหน้าที่โครงการว่า บ้านหลังนี้อยู่มานานแล้ว เปลี่ยนเจ้าของก็หลายครั้ง แต่ถึงจะได้ยินแบบนั้น พวกเราก็ไม่ได้คิดอะไร และซื้อบ้านหลังนี้มา ส่วนหนึ่ง เป็นเพราะเรากำลังมีความสุข และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะบ้านมันดูสวย และอยู่ในสภาพดีมาก เกินกว่าจะลังเล แต่ตอนที่พวกเราเข้าไปดู มีเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้ผมรู้สึกแปลก ตั้งแต่แรกเห็น มันคือประตูเล็กๆ ตรงมุมครัว มันเป็นประตูไม้ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดพอดีตัวคน เปิดขึ้นจากพื้น มีที่จับเป็นเหล็กเก่าๆที่ขึ้นสนิม เมื่อถามกับเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแล เขาก็ได้บอกว่า เจ้าของเดิมไม่ได้พูดถึงมันเลย เมื่อได้คำตอบมาแบบนั้น ผมก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไร หลังจากที่ซื้อบ้านหลังนี้ ผมก็ได้จ้างแม่บ้านมาทำความสะอาด วันเวลาผ่านไปสามเดือน บ้านหลังนั้นก็กลายเป็นบ้านของเราอย่างแท้จริง พวกเราใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่าย ฟ้าทำอาหารทุกเย็น ผมนั่งอ่านหนังสือในห้องรับแขก และเธอก็เริ่มพูดถึงชื่อเล่น ที่จะตั้งให้ลูกในท้องว่าข้าวปั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนจะดี และเริ่มจะเข้าที่เข้าทาง แต่ในคืนหนึ่ง ในตอนที่ผมหลับอยู่ ฟ้าก็ได้ปลุกผมขึ้นมากลางดึก และพูดกับผมว่า พี่ตินตื่น ได้ยินเสียงอะไรไหม ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา และมีอาการสลึมสลือ จากการถูกปลุกให้ตื่น แต่พอตั้งสติได้ ผมก็ได้ยินเสียงเบาๆ คล้ายคนสะอื้น ดังมาจากในครัว เสียงของมันแผ่วเบา แต่ก็น่าแปลกที่พวกเราได้ยินได้ชัดเจน แม้เสียงจะมาจากชั้นล่าง พอได้ยินเสียง ผมก็ตกใจ และพูดขึ้นว่า อย่าบอกนะ ว่ามาจากห้องนั้นในครัว เราทั้งสองมองหน้ากัน ก่อนจะตัดสินใจ เดินเข้าไปที่ครัว พอไปถึง เราก็เปิดไฟทุกดวง และผมก็แนบหูลงกับพื้นไม้ เพื่อจะฟังเสียง เมื่อแนบหูลงไป ก็ปรากฏว่า มีเสียงดังออกมา จากตรงนั้นจริงๆ เสียงที่ได้ยิน มันเป็นเสียงของเด็กผู้หญิง สะอื้นเบาๆ และพึมพำอะไรบางอย่าง ที่ฟังไม่รู้เรื่อง พอได้ยินแบบนั้น เราทั้งสองก็ทำอะไรไม่ถูก เราไม่กล้าที่จะเปิด และคุยกันว่าจะทำเป็นไม่สนใจ และดูสถานการณ์ไปก่อน เมื่อขึ้นไปบนห้องนอน พวกเราก็นอนไม่หลับทั้งคืน เราตื่นขึ้นมาในช่วงกลางวัน ทุกอย่างก็ดูปกติ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เสียงนั้นที่ได้ยิน จะมีเพียงตอนกลางดึกเท่านั้น และมันจะมาในเวลาเดิมทุกคืน ในตอนตีสาม หลังจากนั้นหลายวัน ฟ้าก็เริ่มเก็บของใส่กระเป๋า เธอบอกว่า เธอไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้อีกต่อไปแล้ว แต่ผมก็พยายามปลอบเธอไปว่า มันไม่มีอะไรหรอก มันอาจจะเป็นเสียงของสัตว์ก็ได้ เมื่อเธอใจเย็นลง เราก็ได้คุยกันว่า ถ้ามีอะไรที่มากกว่านั้น เราจะย้ายออกในทันที พอตกลงกันเสร็จ พวกเราก็ใช้ชีวิตกันตามปกติ จนถึงตอนที่เข้านอน ในคืนนั้น เสียงมันก็ได้ดังขึ้นอีก แต่ครั้งนี้ เสียงมันได้เปลี่ยนไป จากเสียงร้องไห้ กลายเป็นเสียงกระซิบ ที่เป็นประโยคว่า เปิดประตูให้หน่อย หนูหนาว หนูไม่อยากอยู่คนเดียว เสียงกระซิบของเด็กผู้หญิง ที่ฟังดูเศร้า และอ้อนวอน เหมือนเธอถูกขังอยู่ในความมืดมิด มานานหลายปี จากนั้น ผมก็เริ่มฝันถึงเด็กผู้หญิงทุกคืน ฝันเห็นเธอนั่งกอดเขาอยู่ในที่มืด มือของเธอเปื้อนเลือด ใส่ชุดนอนเก่า หน้าซีดเซียว และมีดวงตาที่แดงก่ำ เธอพูดคำเดียวกับในเสียงกระซิบว่า เปิดประตูให้หน่อย พอผมเริ่มฝันบ่อยๆ ผมก็อยากรู้เรื่องราวของบ้านหลังนี้ ผมจึงเริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ ผมได้ไปถามลุงบุญ เพื่อนบ้านวัยเกษียณที่อยู่ติดกัน และได้เล่าเรื่องที่ผมเจอให้แกฟัง พอเล่าจบ ลุงบุญก็เงียบไปพักหนึ่ง เหมือนคิดอะไรบางอย่าง ก่อนที่จะเล่าว่า เมื่อก่อน บ้านหลังนี้มีแม่ลูกอยู่กันสองคน เด็กผู้หญิงอายุประมาณสิบขวบ แต่อยู่ดีๆ เด็กคนนั้นก็หายไป ตำรวจค้นทั่วบ้านก็ไม่เจอ และคนเป็นแม่ ก็เหมือนจะเป็นบ้า เธอเอาแต่พูดว่า ลูกของเธออยู่ข้างล่าง จนสุดท้าย คนเป็นแม่ก็ได้ผูกคอตายที่ใต้ถุนบ้าน พอได้ยินเรื่องที่เล่า ผมก็ใจสั่นและรู้สึกกลัว แล้วผมก็ได้ถามต่อไปว่า ไม่มีใครไปตรวจห้องข้างล่างเหรอครับ ลุงบุญถอนหายใจขึ้น และตอบว่า มีสิ แต่เมื่อลงไป ก็ไม่เจออะไรเลย พอคุยกันจบ ผมก็ได้ขอตัวกลับบ้านไป ในคืนนั้น ผมไม่สามารถนอนหลับได้เลย เพราะคิดเรื่องบ้าน ว่าจะเอายังไงต่อดี เพราะเงินส่วนใหญ่ก็ใช้ไปกับการซื้อบ้านทั้งหมดแล้ว เวลาได้ล่วงเลยไปจนถึงตีสาม เสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีก พอผมได้ยิน ผมก็ลุกขึ้น เดินไปที่ประตูไม้ในครัว และหยิบค้อนกับไฟฉาย ตอนนั้น ผมไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ ถึงทำแบบนั้น พอผมเปิดฝาไม้ออก กลิ่นเหม็นเน่า เหมือนเนื้อที่ถูกทิ้งไว้เป็นเดือน ก็พุ่งขึ้นมา ผมส่องไฟฉายลงไป ก็เห็นว่ามีบันไดไม้เก่าๆ นำลงไปยังความมืด ผมค่อยๆก้าวลงไปทีละขั้น และหัวใจของผมก็เต้นแรง เมื่อถึงด้านล่าง ผมก็เห็นว่าที่ผนังด้านล่าง มันเต็มไปด้วยรอยขีด และตุ๊กตาผู้หญิงตัวหนึ่ง นั่งพิงผนังอยู่ เมื่อเห็นแบบนั้น ผมก็โล่งใจ เพราะมันไม่มีสิ่งที่ผมคิด แต่ยังไม่ทันที่ผมจะได้หันกลับขึ้นไป เสียงฝีเท้าเล็กๆ ก็ดังขึ้น คล้ายคนเดินขึ้นไปตามขั้นบันได พอผมหันไปมองช้าๆ ก็ปรากฏว่า เป็นเด็กผู้หญิงในชุดนอนเก่า ผมยาวปิดหน้า ยืนอยู่ที่ขั้นบันได ห่างจากผมเพียงไม่กี่ก้าว เธอหันหัวกลับมามองผม และยิ้มขึ้น เผยให้เห็นฟันที่ดำสนิท และดวงตาที่มีแค่สีดำ จากนั้น เสียงของเธอก็ดังขึ้นว่า ขอบคุณที่เปิดให้หนู ตอนนี้หนูจะไม่อยู่คนเดียวอีกแล้ว เมื่อเสียงพูดจบ ภาพของผมก็ตัดลงไป คล้ายจะหมดสติ เมื่อผมตื่นขึ้นมา ก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ในโรงพยาบาลแล้ว พอผมได้สติ ตำรวจก็ได้เข้ามาสอบถาม และบอกผมว่า มีเพื่อนบ้านได้แจ้งไปที่โรงพัก ว่าได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ของผมดังลั่นไปทั้งบ้าน และพอไปถึง ก็พบผมหมดสติ อยู่ในใต้ถุนบ้าน พอได้ยินอย่างนั้น ผมก็ได้ถามกับตำรวจว่า แล้วฟ้าแฟนของผมล่ะ เธอเป็นยังไงบ้าง แต่พอได้ยินคำถาม ตำรวจก็ทำหน้างง ก่อนจะตอบว่า ที่บ้านไม่มีใครเลยนอกจากผม ไม่มีร่องรอยใดๆในใต้ถุนบ้าน ไม่มีรอยขีด ไม่มีตุ๊กตา และไม่มีบันไดด้วยซ้ำ มันเป็นแค่พื้นดินเรียบๆ พอได้ยินแบบนั้น ผมก็ได้โวยวาย ถามมหาฟ้า และพูดเรื่องหญิงสาวคนนั้น จนหมอกับพยาบาล ต้องเข้ามาจับผมมัดไว้ และฉีดยาให้ผมสงบสติลง หลังจากนั้นไม่นาน ทุกคนก็บอกว่าผมเพี้ยน และหมอที่ดูแลผม ก็ได้บอกว่า ผมอาจจะหลอนจากความเครียด แต่ในความฝันทุกคืน ผมเห็นฟ้านั่งอยู่ในห้องมืดๆ กอดเข่าเหมือนเด็กคนนั้น และกระซิบว่า เปิดให้ฉันหน่อย ฉันไม่อยากอยู่คนเดียว และนี่ก็คือประโยคสุดท้ายในสมุดบันทึก และเจ้าของสมุดนี้ก็ได้ถูกพบเป็นศพ ในห้องใต้ดินของบ้านนี้